สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันครับ เราใช้ไข่ไก่ครับ วัสดุที่เราใช้นะครับ มีผงชูรส น้ำปลา แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟองนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีถ้วยและช้อนครับ เรานำไข่มาตีให้แตกครับ ไข่ที่เราใช้นะครับ เราใช้ไข่แดงและไข่ขาวครับ แล้วเราก็ใส่ผงชูรสเข้าไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็ผสมทั้ง 3 อย่างเข้าด้วยกันครับ พอเราได้หัวเชื้อน้ำไข่แล้วนะครับ เราก็มานำมาผสมกับน้ำที่เราเตรียมไว้ 1 ชุดนี้นะครับ จะใช้น้ำทั้งหมด 4 ขวด โดยแต่ละขวดเราจะตักไข่เชื้อหัวเชื้อเนี่ยครับ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จะมีประโยชน์ในการตรึงไนโตรเจนนะครับ ทำให้พืชเนี่ยได้รับสารอาหาร และก็ทำให้พืชเนี่ยแข็งแรง ทำให้รากเนี่ยขยายได้ดีขึ้นนะครับ ส่งเสริมให้พืชเนี่ยออกดอกได้ดีขึ้นนะครับ และการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในการไปบำรุงต้นพืชเนี่ยครับ ยังช่วยป้องกันโรคพืชได้ด้วยนะครับ เมื่อเราได้น้ำไข่กับน้ำเปล่าที่ผสมกันแล้วนะครับ เราก็นำมาเขย่าเพื่อให้ทั้งหมดเนี่ยเข้ากัน เขย่าทั้ง 4 ขวดเลยนะครับ พอเข้ากันแล้วนะครับ เราก็นำน้ำทั้ง 4 ขวดครับ ไปตากแดดนะครับ ก็จะได้ถ้าเราตากไว้ประมาณ 1 เดือน เราก็จะได้น้ำสีออกเป็นสีแดงๆนะครับ เราก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ อันนี้เราจะไว้ 1 เดือนนะครับ อัตราส่วนในการใช้นะครับ เราจะใช้ส่วนผสมครับ หัวเชื้อนะครับ 200 ซีซี ต่อน้ำเปล่า 20 ลิตร เอามาผสมแล้วราดทางดินนะครับ เราไปราดที่โคนต้นพืชนะครับ มันจะส่งเสริมให้พืชเนี่ยแตกรากได้ดีขึ้นนะครับ มันจะทำให้พืชเนี่ยออกดอกได้มากขึ้นนะครับ ช่วยให้พืชเนี่ยติดผลได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับเป็นการบำรุงดูแลต้นพืชอย่างดีนะครับ ครั้งต่อไปจะทำปุ๋ยที่ส่งเสริมให้ผลผลิตของพืชเนี่ยสมบูรณ์ และมีความแข็งแรงครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ